มีรถแต่จอดไว้ไม่มีรถแต่จอดไว้แล้วเดินเอา
พวกคนซั่ว
เก๋ปะล่ะเอา
เขาจอดเขาแบบจอดเสร็จแล้วต้องออกจากสนาม
อ๋อโอเค เออเห็นไหมแบงก์ก็พูดอยู่เมื่อกี้
ทีมงานคะทีมงานเอาทีมฟาเบลไปเก็บทีค่ะ นอกจากจะไม่สร้างประโยชน์แล้วยังสร้างความรบกวนด้วยค่ะ
เสียสมาธิค่ะ
รบกวนสมาธินักแสดงสุด
อย่างเอาอะครับ
แสง
โคตร
นี่
แยงตา
เท่อะค่ะ
โคตรตึงอะโคตรตึงอะ
ไปครับเมีย
ไม่เดี๋ยวตัดตอนตึงตอนนี้แล้วไปสลับกับตอนที่
ตอนนี้
ตกใจตอนนี้ตกใจกลัว
แล้วก็ใส่เพลงตึงตึงตึง
ตึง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 
ตึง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 
ตึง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  หมู หมู ไม่อันนี้หนังตลก
เจอแน่คลิปวันเกิดอ่ะ
อันนี้ comedy ปะเนี่ย
ๆใช่
ซีรีส์อะ
comedy
คือเห็น
ตึงอยู่ตึงอยู่แล้วอยู่ๆก็แบบ
คือถ้าเห็นอย่างเงี้ยไม่สามารถเดาได้ว่าเป็นซีรีส์แนวไหนนะคะ เอออุ้ยน้องไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง เออเอาพี่ขนุนเอาด้วย เออเอา ไปโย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 
โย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 
ที่มาของคำว่าสังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมม
มอมแมมจริง
แบงค์ไม่ต้องทำแอป
ดาราหล่อๆค่ะ
เห็นกล้องไม่ได้ ยกปากแล้วเห็นไหมล่ะ ยกมุมปากขึ้นมาเห็นกล้องอ่ะ
สวยมาก
ตอนนี้หันหน้าไปฝั่งนู้นไม่ได้เลย
เรียบฟันหน่อย
แสงแยงตาเวอร์
ซีที่สี่